สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Roblox กับอาจารย์แดงนะครับผม เรามาเล่น
เย้
map Doors กันนะครับวันนี้มากับเพื่อนผมอีก4คนนะครับผม
สวัสดีครับ
เอ๊ะ
ไปอาจารย์แดงพร้อมแล้ว
นะครับ
ห้องไหนวะห้องนี้ละมา
มา5คนไป
จอยมา
เยี่ยกันรายการด้วยสัตว์เออ
เข้ามา เข้ามา นี่
เอ้า
อะไรอ่ะ
ไอ้เว้ย
เล่นกูรูด
ไหนวะ
เอานะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ลิฟต์พี่อะไรนะครับ
เอ้า ไอ้เหี้ยไอ้เคหลุดไอ้สัตว์เมื่อกี้กูจำได้ว่ามีชุดอยู่นะ
อย่างแรกเราต้องทำอะไรครับไปเก็บอันนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะเจอละกุญแจมึงเอามาไข
ไป let's go
โอเควิ่งไม่ได้กูลืม
ไหนอะ
ไม่รอคนข้างหลังเลยนะ
เฮ้ย
ปล่อย
กูกลัวผีไอ้เหี้ย
ทะเลไปเลไม่ทะเลเดี๋ยวกูบอกไงเพื่อน
ต่อไป
น่าสนใจเหลือเกินโอเคประตูนี้ล็อกเพื่อน
ไหนอะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ไหนอะ
ประตูนี้ล็อกไอทีมมาไขอันนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตามมาเลยไอ้พี่มันพี่มาพี่มาพี่มา
ไม่มี <laughs> พี่มาบ้างอะ
ไม่มี
อ้าวไอ้ทีมไหนอะทีมอะ
ไอทีแม่งนักยอดนักไขปริศนาไอ้เหี้ยเนี่ยช่ำชองในเกมหีเอ้ยไม่ใช่เกมผี
โหไอเคไม่เล่นเหรอวะ
มันห
เครุด
ลุดไปแล้ว <coughs> มันดูจะจอยผม
ฮะ
<coughs> อุ้ย
ตามมาเถอะ
ผมว่าห้องนี้ต้อง
อะไรวะ
อุ้ยทลิส
มีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยครับท่านผู้เจริญ
ทลิสมานี่ไอ้ทลิส
ไอ้นี่มันก็ฟังหาทีเชี่ยไม่มีไฟเชี่ยมืดชิบหายเลย
อะไร
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยทีมนี่หว่าไอ้ลิง
ไม่เลย
ไม่สะดวกครับท่านผู้เจริญ
ลพบุรี
มีของ
ไอ้ทะเลเดินตรงไปเดินตรงไปทางนู้นตรงไปทางนู้นเดิน
เจอแล้วเจอแล้ว
ทลิสเดินตรงไปทลิสเดินตรงไป
ไปทางนู้น ตรงไป
เอาพวกมือไหนกันนะ
นั่นแหละ
หมายไม่รู้เลย
อย่า
ตรงไปดิ
ไม่ใช่กูเข้าไปยังไงอะอ้าวกูเข้าไปก็ได้
ไม่เอากลัว
เจอมาแล้วเจอมาแล้วอยู่ไหนกันล่ะ
ไอ้ภูมิเดินมาไอ้เหี้ยทะเลเดินมา
อาการนี้เร็ว
ทลิส ไอ้กูโดนไอ้เหี้ยผีกูโดนผีจุ๊บจุ๊บมึงจุ๊บกู
ไปกระพริบไปกระพริบเข้าตู้ไปแล้วจ้ะ
เฮ้ยเข้าตู้ไอ้เหี้ยเฮ้ยตู้
เข้าตู้เฮ้ยไอ้ทีมไอ้เติ้ลไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย คุยใครแม่งโดนผีฆ่าวะ
ขอบคุณที่พาไอ้เหี้ย
แน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่า
่
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ทีมนั่ง ทีม
ตาย
ทีม ทีม
speedrun speedrun ตึงตึงตึง
ตกใจเสียพุ่มเลย
เออ
ตึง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 
ไม่ได้ตกใจอะไร
ตาย
เฮ้ยเหี้ยเนี่ย
ตกใจ
มึงหลอนอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเจอแมงมุมไม่ตัดแมงมุม
ม้าไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงมองคนดูโคตรเออ
ตาย
สไปเดอร์แมนนะครับ
ไปมาแล้วมาแล้วไป
อะไรอ่ะ
เฮีย เฮียบ้านนี้ไม่ได้จ่ายค่าไฟไงกระพริบไม่มันไม่ได้จ่ายค่าไฟเฉยแหละ
หลบครับท่านผู้เจริญ
ฟังกูดิ ไอ้เฮีย
โอ้
ใครแม่งมาชอบเสือกทะลุกำแพงวะ
ผมว่า
ตาเต็มหมดอยู่
ไอ้เฮีย
หลบครับ จังหวะนี้กูหลบ
Let's go เอาเรียบร้อยทีมไอ้ทีม
แบบดิจิตอลวันนี้กูหลบแบบดิจิตอล
เรียกกูติด
ไอ้ทีมนั้นด้านซ้ายปะ ด้านซ้ายเพื่อนด้านซ้ายด้านซ้ายเหี้ยด้านซ้าย
ไอ้ทีมยังไม่ตาย
ซ้ายซ้าย
กูหลบแบบ
ไปไป
เฮ้ยลิง
ดิจิตอลวันนี้กูหลบแบบดิจิตอล
ไปไปไป
ด้านขวาด้านขวาขวา
ไปไปไป
อู้ นั่ง
เหี้ยโคตรเซียนอ่ะ
โอ้
วันนี้ต้นหลบครับ
ไปไป
เซียนเกินเซียนเกินเซียน
วันนี้ต้นหลบตรงวันนี้ต้นหลบวันนี้ต้นหลบหลบแบบดิจิตอลแล้วต้นหลบแบบดิจิตอลโอ้เต้นปลอดภัยแล้วครับ
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ มันแค่เจ้าของบ้านที่ห่วงบ้านมันเฉยๆ
อาจารย์แดงปลอดภัยแล้วครับน้องๆ
ไอ้ข้างหลังมีคนวิ่งมาโอ้
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยทีม
อ้าว
ทีมโอ้ทีมโอ้เกือบตายเฮีย
ทีมรักเพื่อน อุ้ย อันนี้ทำเสียงอันนี้ทำไม่มีกี่ดาดวะ
ไอ้ทีมมีกี่ด่าน
มีร้อยมั้ง
โห
เปิดมา
เจียวบวม
ใครที่
เปิดไป
กูเล่น
ยังเล่นไม่จบก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ
จนเจียวบวมเฮ้ยเฮียปิง
นี่ด่านนี้แหละเติ้ล
กูปิงหรือมึงปิงวะอะไร
อ้าว
อะไรกูไม่เคยเจอ
ห้ามเดิน กดย่อย่อกดย่อ
โอ้
กดย่อนะกดย่อ
ผีอะไรครับเนี่ย
หน้ามึงหายไปไหนไอ้เหี้ย
เอ้า ผี
เอ้ามึงไปไหนมึง
ผีอะไรวะ
มันโง่ไม่หลอกคนน่ะวิ่งไปไหนน่ะ
ไอ้เติ้ลเดินมานี่
ไปแล้ว
กดย่อเพื่อน
เรียบร้อยระวังนะมันจะจับลิงลพบุรี
ผีนี่ก็คืออะไรผีอะไรครับ
เดี๋ยวมันจะ
ไอ้
เนี่ย
จับ
ไอ้เรา
กูเล่นอันนี้ไม่เป็นไอ้ที่กูไม่เคยเจอไอ้สัส
ผีตัวนี้มันชอบกินลิงลพบุรี
ไอ้กล้วย
เจ๊กเจ๊กเกียก
ถ้ากูวิ่งตอนนี้กูจะรอดปะ
ไปเลย
จะวิ่ง
ลิงนำนะครับลิงนำ
เร็วกว่านี้คิริโตะคุง ต้องเร็วกว่านี้
อืม
ไอ้ภูมิมึงไอ้ทีมมึงอยู่ไหน
คิริโตะคุง
ทีม
เฮ้ยประตูประตูเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยข้างหลัง
ไอ้ทีมมึงอยู่ไหน
มาแล้วตัวมันเริ่มเลย
ไปประตูไปประตูไปประตูเลยไปประตูเลย ไปดิไปประตูเลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เต้ยมันมาแล้วอาจารย์แดง
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่กูกำลัง
ไปประตู
อาจารย์แดง
จะโดนแดก
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่ก็โอ้ยกุญแจบ้านพ่อบ้านแม่มึงใหญ่ขนาดนี้นะ
เออเออ เออยี่กุญแจหรือกระเป๋าวะเนี่ย
โอ้ลี
เรียบร้อย
เยส
สวยครับท่านผู้เจริญกูไปแล้วครับ
นี่ลิงไขประตูได้ไงอ่ะเจ๊
ตั้งชื่อว่า
โอ้โห
อย่ามองอย่ามอง
อุ้ย
เฮ้ยน่ากลัวจังเลย
กูเหลือเลือดเหลือครึ่งหลอดไอ้เหี้ย อุ้ย ผมว่าใช่แน่ๆเลยครับล่ะท่านผู้เจริญ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ
ผมว่าใช่แล้วล่ะ
กระพริบอย่างนี้
ผม
มาป่ะทีม
ไม่น่ามาทางยาวหรอก ใช่แล้วใช่
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย เรียบร้อยมาป้าทีมเข้าตู้
อะไรเนี่ยครับ อุ้ยอุ้ยเอากูตายเฮ้ย
เปิดเพลงได้แม่งเอาบอทเข้ามาไง
โอเคนะครับตอนนี้เพื่อนผมจะเล่นจบแล้วมาดูกันจะจบไหม
96แล้ว96แล้ว
เออไอ้กูเอาบทเข้า
มันประตูที่ 101
97 แล้ว
มาดิก่อน
ครับจบเอ้ยอันนี้จบแล้วเหรอ
เองอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต้องเอาบอทเข้า
แต่กันนะ
นี่คืออ๋อ
มาไงเปิดเพลงอ่ะ
มีรางวัล
เฮ้ยเชี่ยมีอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เร็ว
โอ้ยภูโชว์พุงด้วย
เฮ้ย98แล้วครับ98แล้ว มาดูเพื่อนผมกันเพื่อนผมตึงหรือเปล่า
เก้าแล้ว
จะเป็นคนจบเกมคนแรก ในกลุ่ม
เฮ้ยเปิดเพลงแล้วเปิดเพลงแล้ว
เร็วดิ
ร้อย
ประตู
โคตร
เฮ้ย
100 ครับท่านผู้เจริญ
ดังอ่ะ
เฮ้ย
จบแล้วหรือเปล่าเปิดไอทีมเปิดอันนั้นนะเออนั่นแหละอันนั้นเปิดได้ปะ เฮ้ย
อ่ะกำลังเปิดแป๊บนึง
โอเค
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยมีอีกเหรอ
อีเกแล้ววน
อ๋อ ทีมหนี อ๋อ ย่องไอทีมย่อง
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอะ
อ๋อโอเคมึงต้องหาทางออกให้ได้เพื่อนเอาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกูล้น
โอ้โหแม่งเดินวนอยู่แถวนี้ด้วย
มึงต้องย่องเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ ไม่นะเพื่อนก
ไม่นะเพื่อนกู
ู โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Roblox นะ map Door ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะพยายามทำคลิปนะครับผมขอบคุณครับ